อืมเนี่ยหลาย เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วกะหล่ำผัดน้ำปลาบัดนี้อีมาปอกมักส้มโอเด้ออันนี้ปลูกเองเนี่ยอยู่บ้านเนี่ย มันหล่นลงมาเด้เมื่อเช้าเนี่ย ทึกต้นมันน้อยเดี๋ยวก็หล่นอันปอกผลไม้นี่บ่บ่แม่นงานถนัดเด้ บ่ค่อยมัก บ่รู้ว่าอีได้กินบ่เนี่ยเบิ่ง บ่รู้เขาปอกซะใด อันนี้ปอกมักส้มโอ มักส้มโอ มักส้มโอทองคำ โดยมันเลี่ยงกันเนี่ย เมื่อปีเบิดซาดได้กินอยู่ซ่องโดย ซำนี้แล้ว โอ้มันอีหมีบ่ละเนี่ย เขาปอกใส่ละ <laughs> มันมีอัน เมียข้างในบ่ล่ะ กินได้บ่ล่ะเนี่ย โอ้ย เปียกหน้าจังบุนะ บ่แม่นงานถนัดเด้ออันนี้นะ นี่ ก็เฮ็ดซะได้ล่ะปะเนี่ย โอ้ย ได้กินบ่น้อ เบิ่งเด้อท่านผู้ชม อัน สมัยเป็นเด็กน้อยนั้น ยาย ปอกให้กินแม่ปอกให้กินนี่ เขาเขาเฮ็ดเป็นหมวกให้เลยก่อนนะ ปอกปอกแบบเนี้ยตัดออกแล้วก็เอาออกเอาออกจังซี่เฮ็ดเป็นหมวกเลย ปอกแล้วนี่เอามาใส่หัวให้มาสุบหัวให้รดแนว อันนี้เฮ็ดบ่เป็น บ่ถนัดอันแนวปอกผลไม้รากไม้นี่ ถนัดแต่แนวเฮ็ดกับข้าวเด้อ เบิ่งว่ามันอีได้กินบ่เบิ่ง เบิ่งโดยนี้ก่อนโดยใหญ่เด้เนี่ย เดี๋ยวเปียกมันน่าจังเบิ่งเด้ ได้กินปีแรกเนี่ยต้นนี้นี่นะ ลุงเอา ต้นพันธุ์มันมาให้แล้วก็ปลูกไว้หลังบ้านนี่แล้ว ปีนี้ได้กินเป็นปีแรกได้ส่องด้วยนี่แล้ว ก็เลยเอาไว้ให้มันแก่เบิ่งคักๆนะอีได้สิมเบิ่งว่ามันหวานบ่ เฮ็ดซะไดบัดเนี่ย พารถแล้วเนาะ ผู้บางคนนั้นอันเขาจิกออกกวากนึงก็เขาแหงดีนะ อันนี้โอ้ไหวบ่เดี๋ยวเด้อลองเบิ่งเด้อ โอ้ย อืมนี่ โอ้เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนมั้ยเนี่ย แซ่บบ่แม่ แตกเบิด อัน เนี่ยมันตรงอยู่นะเบิ่งเด้ แสดงว่ามันแก่จัดอยู่ เนี่ยมันนะ เนี่ยลาย อืม กำลังกินท่านผู้ชม อืม อืมแซ่บแซ่บ หวาน อืม ข้าวหา มันแก่เต็มที่แล้วนะ แซ่บจัง กินเบิ่งงิมนี้ก่อน อันบ้านเจ้าเอิ้นหยัง ค่อยเอิ้นเป็นงิมดีเนี่ย เอิ้นเป็นงิม <laughs> งิมนี้กินงิมนี้เบิ่งกันเลยเนี่ย มันแตกเลยเด้มันทึกมือยุ่มว่างั้นนะ วางดึงออกนะ โอ้ยแสบ อืม บ่มีความหืนเลย เพราะว่ามันแก่จัดเนาะ อืม เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่างิมนะเนี่ยจังสิ อันนี้งิมน้อยๆนึง ปอกบ่เก่งปอกบ่เป็น มุนอุยตุยมุนอาญะ <laughs>